ผมมาถึงลำลูกกาแล้วนะ ก็เห็นสมาชิก ของใครไม่รู้เขาอยู่ตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า เขามีอะไรกัน นะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาทำอะไรกันครับเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ยนี่ตั้งกวนทำอะไรกัน แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมดายุทธยาครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับแมนครับผม
มาถ่ายหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
เอก
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพร้อมครับผมพร้อมครับหัดบินครับหัดบิน
นี่เคยเห็นเครื่องบินนี่ไหม เคยเหรอเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะ
พารามอเตอร์
พารามอเตอร์เคยบินป่ะ ไม่เคยอยากบินไหม
ไม่อยากครับ
ไปบินกับหลวงพ่อก่อนเนาะ หลวงพ่อ เฮ้ยอิสลามว่าไง
ใช้สองลำด้วย อันนี้ก็ได้ครับ
เครื่องละสามเครื่อง
ได้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้บ่าวเซราะกราวมาโผล่ที่ลำลูกกาไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ StartParaMotorBKK ครับ วันนี้เราจะพาว่าที่นักบินใหม่นะครับ มาบิน tandem นะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าโอ้อยากบินไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะบินได้ไหมโอ้มีเหตุผลอะไรเยอะแยะเลย แพงไหมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็จะบอกว่าลองมาบินดูก่อนครับ บางทีถ้าบินแล้วชอบไม่ชอบจะได้ไม่ต้องเสียเงินลงทุนนะครับ เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็ตอนนี้ผม set up ร่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องกันนะครับ ก็วันนี้เราบินกับลมที่ของขวางหน่อยนะครับ เส้นปทุมเนี่ยทุ่งนามันจะเยอะนะครับ คราวนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นนายาว วันนี้เราบินลมใต้นะครับ ลมใต้เนี่ยก็ จะพอมาเป็นเข้าแถวแนวสนามเนี่ยมันจะออกเฉียงเฉียงของขวางหน่อยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องลองมาดูว่าการบิน tandem เนี่ยจะเป็นยังไง แต่การบิน tandem เนี่ยเป็นการบินที่ใกล้เคียงกับการบินเองแบบ full launch ที่สุดนะครับฉะนั้นนักบินใหม่ก็จะได้ทดสอบ feeling เลย นะครับ เหมือนกับคนที่บินเองเลยแค่เราไม่ได้คุมคันเร่ง คุมเครื่องเองนะครับ แต่ก็นะลองดู คงจะชอบ นะครับ อาจจะมีอะไรเล็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาทีหลังนะครับ
ตรงนี้กองฟางมันเยอะมันจะมีส่วนอะไรไหม
ของฟางเยอะก็ถ้ามันสูงมากมันก็อาจปลายใบอาจจะฟันอาจจะมีปลายใบหายไปหน่อยนึง
ไม่มีพาผู้โดยสารไปเตะบอลกองฟางอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ปกติก็ถ้าเราบินทุ่งนาก็เรื่องของการเก็บข้าวกินนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ <laughs> เราก็กินแล้วเก็บข้าวกินอยู่แล้ว
เตะกองฟางตีลังกากันนะ
โอ้อันนั้นพวกคุณทำครับ พวกคนสุรินทร์ทำครับ คนกรุงเทพก็ไม่ทำกัน ราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราก็ของดีก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าปรับจูนจบแล้วนะครับกว่าจะจบก็คงมีเบี้ยวนิดหน่อย เป็นรอยแห่งประสบการณ์ ใบบงใบบินเรื่องปกติบาร์ขยับ PXP ครับผมเครื่อง VR Paramotor การออกแบบเป็นแบบเอียงนะครับใบ4รู ใบ125 pitch 9นะครับทุกอย่าง anodize หมดนะครับท่อการวางท่อมีลานสตาร์ทนะครับ ค่อนข้างแจ่ม
สวัสดีครับผมเชื้อชาติครับ อายุ 68 แล้วสนใจเรื่องพารามอเตอร์นี่นานมาก แล้วก็ เคยไปเล่นกับครูคิงแถวปทุมนู่นแหละฝั่งนนทบุรีครับประมาณนนทบุรี ไปขึ้นแบบ tandem แล้วก็ชอบใจแล้วพอดีวันนี้ครูคิงเขานัดมาเล่นเรื่องสามล้อสามล้อลองดูซิมันจะสนุกแค่ไหนก็คิดว่าคงจะสนุกแหละเพราะว่าชอบอย่างนี้อยู่แล้ว ชอบอยู่แล้วครับผม เชิญนะใครว่างๆรักสนุกตื่นเต้นก็มาเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอกนะครับ วันนี้มาฝึกซ้อมกับครูคิงนะครับ เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็วันแรกนี่ก็ ยังตั้งร่มไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้จะเป็นการบินกับครูคิงก่อนนะครับ ครับผม
บินเป็น2ที่นั่งครับ
บินเป็น2ที่นั่งครับผม
เพื่อทำอะไรทดสอบ
เพื่อทดสอบอะครับ ทดสอบคือผมไม่เคยขึ้นบินเลยนี่เป็นครั้งแรก เหมือนมีการบินเที่ยวอะครับ จริงๆสนใจมาหลายเดือนแล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสเลย แล้วก็ได้หาข้อมูลจริงจังว่าแถวเนี้ยเรามีสนามพารามอเตอร์ หรือมีชมรมพารามอเตอร์อยู่นะครับ คืออยู่ละแวกลำลูกกาปทุมธานีละแวกนี้ครับ ก็คือใกล้กรุงเทพนะครับ ก็จะมีชมรมอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็คือเดี๋ยวติดต่อเป็นStartParaMotorBKK นะครับ พร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ
Let's go. เฮ้ยวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับสำหรับนักบินที่เขาอยากบินแทนดัมกันก็คือเป็นการฝึก นะครับความรู้สึกว่าเวลาเราขึ้นไปข้างบนแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับเป็นบททดสอบของนักบินใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปชมกัน คือตอนนี้ก็จะเป็นบททดสอบของนักบินคนที่สองนะครับเรามาชมว่า บททดสอบของนักบินก็คือขึ้นไปดูในความสูงนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะไปชมว่า พอได้ขึ้นสัมผัสแล้ว ความรู้สึกความกล้าความกลัว มันมีมากขึ้นหรือว่ามันยังมีน้อยลง คนเรามันก็จะมีความรู้สึกกลัวแต่เรายังไม่ได้สัมผัสเราก็จะรู้สึกว่ากลัวแต่เราจะต้องสัมผัสเพื่อให้ความกลัว มันหายไปเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับที่นี่ลำลูกกาคลอง8นี่ครับ รันเวย์ปลอดภัย ทุ่งนาแบบโล่งกว้างมากครับปลอดภัยนะครับ โอเคครับไปชมกัน ฟังเสียงเครื่องแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อาจจะหนักหามก็ได้
ฟังเสียงเครื่องแล้วรู้สึกไงบ้าง
เสียงดังครับผม
เสียงดังกลัวไหม ไม่มีอะไรอุดหูให้เขาเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ครับเขากำลังวิจัย
ได้
โอ้
มีน่าจะเสียวๆนิดนึงครับ
เสียว
ครับผม
ขึ้นไปได้กรีดก่อนเลยครับกรีดแล้วก็กางแขนบินคือ ห้ามขึ้นไปแล้วเก๊ก เพราะว่ามันวิ่งขึ้น roller coaster ขึ้นปุ๊บเราต้องโวเวกโวยวายก่อนมันจะ stable นะครับ
ขึ้นไปแล้วก็รีบพับล้อฮะรีบพับล้อเลย
ไม่
<laughs> อย่าเพิ่ง
วิ่งจนลอยวิ่งจนลอย
อย่าเพิ่งพับล้อนะวิ่ง
มา
เราจะต้องเร็วแค่ไหนครับ
นะ จนมันลอยขึ้น
เดี๋ยวถ้าเหมือนจะล้มผมจะหยุดผมจะดับเครื่องหยุดเลยครับ ไม่ต้องกลัวเขาจะพยุงเราวิ่ง ไปตามที่เขาพยุง แต่ว่าประมาณผมกะว่าไม่เกินครึ่งนี้ก็ลอยแล้ว
อุ้ยลมบวกจริงแล้วคือเราอยากได้กองฟางไปอบไก่ <laughs> แต่ปรากฏว่าเราบินพารามอเตอร์แล้วไปเก็บกองฟางเดี๋ยวไปชมคลิปกันดูว่าไอ้คลิปที่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่เป็นบ่าวซอกกาวหรอกมันเป็นอีก คนคนหนึ่งในสมุทรปราการนั่นแหละ <laughs> ก็เจ้าตัวอนุญาตให้ใช้คลิปไปนะครับเราก็เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็น บทเรียน ประสบการณ์ให้กับนักบินรุ่นหลังนะครับที่บินมาแล้วว่ากรณีแบบนี้ take off แบบนี้ กระโดดขึ้น ร่มไม่ตรงแล้วมันก็จะเกิดกรณีแบบนี้เป็นกรณีศึกษาไว้นะครับเราไม่ได้ไปซ้ำเติมใครนะโอเคครับ เดี๋ยวไปชมครูคิงต่อครับ อัดเลยอัดเลยตรงแล้วอัดเลย อันนี้เรามาดูนะครับว่า โอเคเรียบร้อยครับขอให้โชคดีในการลงจุดที่หมายแม่นยำ หันหน้าให้แดดหันหน้าให้แดดหันหน้าให้แดด <laughs> โอเค ฮับเบรกสวยงามครับ สวยงามมากครับ
ตามไปตามไปตามไป สวยมากสวยมาก
สุดยอดเลยครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ อย่างปลอดภัย ลงอย่างนิ่มนะครับ
บินไปกี่นาทีเมื่อกี้
บินไปกี่นาทีนะครับราวๆ 20 กว่านาทีนะครับ
20 ความรู้สึกข้างบนมันเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึก สวยครับ สวยมาก เหมือนเราขึ้นตึกสูงๆเลย แต่ว่าต่างตรงที่ว่าเราเหมือนบินได้ครับ เหมือนบินได้แหละแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวเลยสักนิดนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งบินครั้งแรกอย่างนี้โอเคมากๆเลย
อีกรอบครับ3 2 1 action
เชื้อชาติครับมาบินแทนดอมครั้งที่สอง
save ใส่ไหน
แต่เปลี่ยนสนามจากสนาม
save ไหม
ไปโหลดนั่นต้องแต่งมันแกว่งไป
อะไรนะ
เอาไหม
มาคลองเก้าจากสนามนนทบุรีมาคลองเก้าครับผม วันนี้ลองเป็นครั้งที่สอง คราวที่แล้วล้มคราวนี้น่าจะไม่ล้มครับ
มาแก้มือ แก้อาการหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แม่บ้านกันดูนะครับ ว่าแม่บ้านรู้สึกยังไงบ้างที่ไม่เห็นคุณพี่เขาขึ้นบิน รู้สึกยังไงบ้างครับ เห็นคุณพี่เขาบินอ่ะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นแทนค่ะ
อยากขึ้นบินด้วยไหมครับ
ก็คิดว่าอยากขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้มันเป็นแทนดัมแล้วเราจะต้องไปขึ้น3ล้อครับ ซึ่งเรานั่งเลยเราไม่ต้องวิ่ง3ล้อมันจะง่ายกว่านี้แต่อันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเชื้อชาติค่ะ
พี่เชื้อชาติเดี๋ยวเราไปดูพี่เชื้อชาติขึ้นบิน ว่า ข้างบนมันจะเป็นอย่างไร เนาะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศดูครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว โอ
โอ้ รอบ้นี้ยืนได้
ย นิ่มเลย
สวยงาม
นิ่มเลย
นะครับ
แมนครับผม ลูกศิษย์ครูคิงครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วทำอะไร
อะไรนะครับ
พร้อมแล้วจะทำอะไรเนี่ย
กำลังจะบินครับผม
บิน
ครับ
ไม่จับกบนะ
ไม่ครับผม
โอเคพร้อม
ครับ
อันนี้ผู้โดยสารคนที่3ใช่ไหม
ใช่
ชื่ออะไรครับเสียงเรียงนาม
ชื่อพร้อมครับผม
ว่าที่นักบินใหม่
ว่าที่นักบินใหม่กำลังฝึกครับผม
นักบินใหม่กลัวความสูง
แต่ผมกลัวความสูง
พาไปแก้
โอ้ยขนาด
เดี๋ยวขอเดินหน้าเต็มตัวก่อน ดวงอาทิตย์สวย พอเลย
ไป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  ตั้ง เว้ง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  ดังๆเตะกองฟางออกจากตีนให้หมด ว้าวเครื่องดับครับท่านผู้ชม เราจะมาชมนะครับว่า บ่าวคิงเขาจะพาเราล่อนลง ตรงจุดที่หมาย spot landing ได้ ประสบความสำเร็จหรือไม่ อ้าว สวยงามครับสวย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 
มาเดินหน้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 ากลับตัวกลับตัวกลับตัว
โอเค
โอเค
นี่ครับ เป็นทักษะของการลงนะครับ
ยอด พอนึกออกไหม
อ่าฮะ
พอมันเริ่มซิงค์เราก็เราตอนเราคีบใช่ไหม
ครับ
เราคีบเสร็จแล้วระดับมันก็จะถึงพื้นเราก็เติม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 จนถึงพื้นเลย
อ่าฮะ โอ้ยคุณคิงเติมต่ำมากเลย
กูมองไม่เห็น
อ๋อ
ไม่เห็นแล้วกูขา ตะกี้ถึงพื้นแล้วขาซุบฟูหมดถึงยืนเลยไหมตะกี้
เออ โอเค
มองไม่เห็นเลยไหม
เป็นไงความรู้สึกเป็นไง
โอ้ยโล่งโล่ง
เพ ราะแม่งบัง
โล่ง
โล่งโล่งขึ้นเยอะ
สุดยอด
โทรศัพท์ร่วงไปทำหน้าจะเปลี่ยนใช่ไหม
นะ
อ๋อเปล่าผมรู้สึกว่าหน้ามันนั่งไม่เต็มไง
ไม่คุณนั่งเต็มแล้วแต่ว่าหน้าคุณน่ะมันติดผมเกินไป
เหรอ แต่ผมรู้สึกมันเก่ง
มันติดตรงนี้ใช่ไหม
มันเก่งหน้าขาแบบมันเหมือนจะร่วง
กดไหม มันจะไหล
โอเคครับก็เป็นการพาผู้โดยสารก็คือว่าที่นักบินใหม่ ขึ้นไปสัมผัส ข้างบน นะครับว่า ผู้โดยสารหรือว่าว่าที่นักบินใหม่เขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับเราก็ไปเห็นบรรยากาศแล้วนะครับก็ หลายๆคนก็บอกว่าโอเคข้างบนขึ้นไปแล้ววิวก็สวยนะครับ คือบางคนมันยังไม่ได้มาสัมผัสก็อาจจะว่ามันรู้สึกว่าน่ากลัว นะครับกลัวความสูง อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราได้มาสัมผัสกับสิ่งที่เรากลัว นะครับมันก็จะทำให้พอเราได้สัมผัสพอได้ประสบ เราได้สัมผัสแล้วมันก็จะทำให้ว่ารู้สึกว่า สิ่งที่เรากำลังเล่นนั้นบางทีมันไม่ได้กลัว มันไม่ได้หวาดเสียวอย่างที่คิดนะครับ ก็เป็น เบสิกพื้นฐานของนักบิน นะครับที่เราจะต้องมาถึงเข้าคอร์สฝึกต้องหาครูฝึกนะครับในการฝึกบินพารามอเตอร์ ครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากและมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเก่งนั้นมันจะต้องขึ้นอยู่กับ ทักษะการฝึกฝนการบินบ่อยๆการเก็บ flight นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมได้ที่ช่องบ่าวซอกราวก็คือวันนี้บ้านนอกก็มาที่บ้านนอกก็คือท้องทุ่งนามันก็ยังนอกอยู่เหมือนเดิมนี่แหละครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวซอกราวขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามกดซับต้นตะไคร้ให้ช่องบ่าวซอกราวด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ